สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่จังหวัดพัทบองนะฮะมาเจออาจารย์สมพรนะฮะวันนี้เราได้อยู่สำนักอาจารย์สมพรแล้วครับ ก็จะมีคนมาลงซกสบายครู ซกสบายขยม
สบาย
ขยมนิเยนะ ครูนะ สบายดีซกสบาย
สุขสบาย
สบายเจ็ดสบายใจครูช่วยสำเร็จนะเมียนสไลเมียนปัญหาทมทมครูช่วยนะฮะตอนนี้ก็มีคนเขมรมานะฮะครูก็ช่วยนะครับ
สบายเจ็บสบายใจ
อ่ะครู จองบาท
ចាចា
จะเมียนโรยเฉินเฉินเมียน
ចាឲ្យមាន លុយមានមាសមានប្រាក់អីនឹងបាតដៃអីវាហ្នឹងណា
จานนี้ ตอนนี้อาจารย์ สมพรนะฮะก็เก่งมากนะฮะในสายเทานะฮะอาจารย์ก็มีทั้งสองสายนะฮะ
នេះប្រពន្ធ វាតើ
ครับผม
លោកគ្រូ
สไลด์โอเค เมียนโรยเฉินเฉินนะครู จองบานเมียนโรยฮะ ตอนนี้เราก็ให้ดูทำพิธีนะฮะวันนี้เรามาเจอคนเขมรนะฮะก็มาทำพิธีเลยนะครับท่านผู้ชม เรามีความยินดีมากนะฮะสอดแสวงหากับท่านผู้ชมที่เรามีความสนใจหรือว่าผู้ชมมีความสนใจนะฮะติดต่อเราได้นะฮะที่ประเทศกัมพูชานะพี่อ้วนนะ
ครับ
ครับผม เราก็ผจญภัยด้านด้นกันมานะฮะแล้วเจอของจริงที่ประเทศกัมพูชานะฮะอาจารย์ก็จะเก่งเรื่องอาถรรพ์นะก็มีครูเสน่ห์เมียนครูทมนะฮะอาจารย์นะครับ
មែន
ច្បាស់ចាស់
ก็ช่วยเมียนรวยเฉินเฉินนะครู
អឺ
พระเมียนเมียนม่วยเจริญเมียนพระเจริญ ตอนนี้ให้มีเงินมีทองมีลูกค้าเยอะๆนะฮะอันนี้ก็คนเขมรได้มาทำตอนนี้เราไม่ถ่ายให้เห็นหน้านะฮะท่านผู้ชมเพราะลิขสิทธิ์อยู่นะครับนะฮะ โอเค จะมุกกระมวลนะบอง อันนี้สีพึ่งของอาจารย์ก็ดีมากเลยนะฮะอาจารย์ก็จะเก่งเรื่องลงหน้าทองหน้าอกแตกนะฮะ แล้วก็ลงพวกกระมวลหรือลงพวกนวดนะฮะภาษาไทยเรียกว่านวดหรือสีพึ่งภาษาเขมรเรียกว่ากระมวล ใช่ไหมพี่อ้วน
ครับ
ครับผมกระบวนอาถรรพ์นะฮะอาจารย์ก็เรียนรู้มาหลายที่นะฮะ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะอาจารย์ที่อายุเยอะๆที่กัมพูชานะฮะจะค่อนข้างจะหายากนะครับที่ทำเรื่องเสน่ห์โดยตรงนะฮะครู เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเมี้ยก่อนนะฮะแปะทองก่อนนะครับ
អណោឈ្មោះអី
ชื่ออะไรครับ
พร
พรพร
พร เนาะ
จามุก
ចាតមុខចា ទាំងដៃ
จาจมุกเมียนลอยเมียนลอยลอยเฉินเฉินนะ
ឲ្យមានមាសមានប្រាក់មានលុយ
อาจารย์ถือว่าอยู่ในขั้นประสบความสำเร็จนะฮะอาจารย์ก็ทำที่บ้านนะครับแต่ตอนเนี้ยถ้าสมมติจะ request ไปเดี๋ยวเรา walk in ให้อาจารย์ไปเจอท่านได้เลยที่กัมพูชานะฮะอยู่แห่งหนใดนะครับ นี่คือศาสตร์ของกัมพูชานะครับ โดยแท้จริงนะครับอันนี้ของจริงนะฮะท่านผู้ชม อาจารย์เก่งไหมพี่
เก่งมากครับ
ครับผม
ក៏រយមកជួយតាមមុនមកដប់មហាប្រដាប់អ្នកមកមកគុំអូនកំអត់សំតាលូយតែមិនទៅចោលតាគូហើយចាំតាជួងកថាប្រមយណាដែលបងឃើញហើយមានចិត្តបាតកពីទាំងប្រសតែងបបចាម៉ែពុទ្ធំវិចនាធនំវិចនាសង្ឃពុទ្ធំសមុមៈសង្ឃសមសាកាកែវើយបងសរកាបងមកអេរាចាំអូនតវិញតែសរកាកែវើយអូនសរកាអូនមកអេរាបងសរកាបងមកអេរាចាំអ្នកតាបងកំប្រាអូនកំប្រាបានកេហេឯកដាកចាំប៉ុនកុំបីលំចាចិត្តណាស់ក៏ប្រាប់អូនខ្ញុំប្រាប់បានចិត្តហេអាចចិត្តអាចតបកចាំមកអូនដែរនឹងកុំបីលំចាចិត្តបានហើយបាទដៃ
โอเคเรียบร้อยเนาะ